ภาพประทับใจเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภากราบพระบาทในหลวงและทรงสวมกอดเจ้าฟ้าทีปังกร เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ สามสิบ ธันวาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรธมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ไปทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วงเวียนใหญ่เขตคลองสานกรุงเทพมหานคร ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชราชธิดาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในฐานะเสนาธิการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ทรงปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับแถวทหารกองเกียรติยศรับส่งเสด็จ โอกาสนี้ขณะทรงปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชราชธิดา ทรงกราบพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วทรงสวมกอดสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรธมางกูลสิริวิบูลราชกุมารที่โดยเสด็จด้วยอย่างอบอุ่น สร้างความปลื้มปีติแก่ประชาชนผู้มาเฝ้ารับเสด็จอย่างหาที่สุดมิได้